หวานๆนะครับคำเล็กๆกินจุ๊บจิ๊บได้ทั้งวันราคาแพงๆไม่รู้มันแพงอะไรนะครับเราจะทำมาการองกันครับมาการองจริงๆแล้วทำไม่ยากครับคุณผู้ชมตามพลทีละ step เนี่ยรับรองทำได้แน่นอนสำหรับตัวไส้นี่นะครับผมจะทำเป็นรส พี บี เจ พี บี เจ ก็คือ Peanut Butter แล้วก็แจมครับนะครับอร่อยแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวของมาการองกันก่อนนะครับซึ่งในการทำมาการองนะครับสูตรนี้เราจะใช้เมอแรงด้วยนะครับซึ่งเป็นเมอแรงแบบอิตาเลียนเมอแรงผมใส่น้ำลงไปในหม้อก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลส่วนแรกซึ่งน้ำตาลส่วนที่ใช้ทำเมอแรงที่จะเยอะนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ตั้งไฟนะครับใช้ไฟอ่อนๆครับละลายไปเรื่อยๆนะฮะในระหว่างที่เราละลายน้ำตาลนะครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือมาเตรียมส่วนประกอบของแห้งครับไอซิ่งครับ นอกจากไอซิ่งแล้วนะครับผมก็จะมีผงโกโก้ครับวันนี้ไอตัวเปลือกของมาการองเราจะทำเป็นรสช็อกโกแลตนะครับในการทำเป็นรสช็อกโกแลตเราไม่สามารถใช้ช็อกโกแลตสดได้นะครับเราต้องใช้ช็อกโกแลตแห้งนั่นก็คือผงโกโก้นั่นเองผมใช้ผงโกโก้สีเข้มครับเพื่อจะทำให้มาการองของเราเนี่ยมีสีน้ำตาลโกโก้เข้มที่สวยงามครับใส่ลงไปร่อนพร้อมกับไอซิ่งครับผม พอร่อนเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่ตัวอัลมอนด์ป่นลงไปอัลมอนด์ป่นนี่นะครับมีขายตามท้องตลาดร้านทำเบเกอรี่ทั่วไปถ้าคุณผู้ชมไม่มีก็เอาอัลมอนด์ดิบเนี่ยนะครับมาบดเองได้นะครับแต่เวลาบดเนี่ยขอให้บดทีละน้อยถ้าเราบดเยอะๆเนี่ยครับบางที น้ำมันที่อยู่ในถั่วอัลมอนด์มันจะออกมาแล้วถั่วอัลมอนด์จะชื้นนะครับเอาส่วนผสมทั้งหมดนี้นะครับผสมให้เข้ากันครับ ในการทำมาการองนะครับผมจะแยกไข่ขาวไว้แล้วนะครับแล้วเราก็ชั่งน้ำหนักนะฮะไข่ขาวมีสองส่วนนะครับเอามาส่วนแรกก่อนนะครับเราใส่ลงไปในส่วนประกอบของแห้งครับผสมให้เข้ากันนะครับกับไข่ขาวมันจะหนืดนิดนึงนะครับไม่ต้องตกใจผสมให้เข้ากันดีนะครับออกมาจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็พักไว้ก่อนครับอีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับไข่ขาวที่เหลือใส่ลงไปเลยครับแล้วก็ตีให้ขึ้นฟูเล็กน้อยครับ พอขึ้นฟูแล้วเล็กน้อยนะครับเราค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปครับ ใส่น้ำตาลลงไปจนหมดครับ พอหมดแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับกลับมาดูที่น้ำตาลของเราครับ เราต้องใช้เทอร์โมมิเตอร์นะฮะต้มให้น้ำเชื่อมของเรามีอุณหภูมิที่หนึ่งร้อยสิบแปดองศาครับหนึ่งร้อยสิบแปดแล้วครับผมเอาออกจากความร้อนนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือค่อยๆหยอดน้ำตาลลงไปครับ หลังจากนั้นก็ตีต่ออีกเล็กน้อยนะครับตอนนี้ถ้าเกิดเราจับข้างๆโถผสมเนี่ยครับจะร้อนมาก เมอแรงมีลักษณะที่อุ่นนะฮะก็ใช้ได้แล้วครับไม่ต้องคอยให้เย็นตัวลงสนิทนะครับเสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอามาผสมกันแล้วครับ ส่วนประกอบแรกของพลนะครับเป็นอย่างนี้ครับต้องบอกว่าแข็งมากๆดังนั้นเราจะทำให้เขาอ่อนตัวลงนิดนึงนะครับเราใส่ลงไปเล็กน้อยก่อนครับใส่ลงไปหมดทีเดียวนะครับเข้ากันยากเอาละใส่ลงไปนะครับส่วนแรกให้เจ้าส่วนประกอบหลักของเราเนี่ยนะครับอ่อนตัวลงเล็กน้อยครับถ้ายังแข็งอยู่ก็ใส่เพิ่มครับ อ่าเมื่อเหลวขึ้นแล้วนะครับเราทำงานง่ายละใส่ที่เหลือลงไปหมดเลยครับผมจะทำเปลือกมาการองนะฮะทั้งหมดสองสีนะครับคุณผู้ชมจะทำสีเดียวก็ได้ครับตอนนี้เราได้รสช็อกโกแลตแล้วนะครับเราแบ่งออกมาเล็กน้อยครับอีกครึ่งหนึ่งพลใส่สีแดงลงไปนะครับ ให้สองฝามีความแตกต่างกันครับเวลาประกบกันจะได้ดูเท่หน่อยนะฮะเอาแดงประมาณนี้ก็ได้ครับได้แล้วล่ะที่เหลือนะครับเดี๋ยวเราก็เตรียมถาดอบนะฮะตอนนี้เตาเปิดไว้แล้วที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาครับผมจะทำเป็นมาการองชิ้นเล็กๆนะครับหัวบีบไม่ต้องใหญ่ครับใส่ลงในแก้ว เพื่อที่จะทำงานง่ายครับ ทำทีละสีนะครับ ถาดอบรองด้วยแผ่นกันติดนะครับ คุณผู้ชมครับเนื่องจากว่ามาการองสูตรนี้เนี่ยชิ้นค่อนข้างจะเล็กกว่าปกตินิดหนึ่งนะครับผมจะใช้เวลาอบอยู่ที่ประมาณ เก้า นาทีถึง สิบ นาทีครับระหว่างที่มาการองอยู่ในเตาอบนะครับเดี๋ยวผมก็จะล้างถุงบีบล้างหัวบีบนะครับแล้วก็มาบีบอีกสีหนึ่งครับ มาการองสูตรนี้คุณผู้ชมลองดูนะครับผมไม่ได้ พักก่อนเข้าอบเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็เข้าอบโดยทันทีออกมาก็จะมีสีแดงนวลๆผสมอยู่ด้วยนะฮะที่เหลือก็เป็นอีกสีหนึ่งนะครับก็เข้าอบเลยครับหลังจากที่มาการองออกมานะครับพักให้เย็นลงเล็กน้อยแล้วก็ค่อยๆแกะออกจาก แผ่นกันติดนะครับ ระหว่างที่คอยให้ตัวมาการองเย็นลงนะครับผมเอา dark chocolate compound ครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับนำเข้าไปละลายในไมโครเวฟครับ นุ่มขึ้นแล้วนะครับคนให้ละลายดีครับพอละลายดีแล้วนะครับใส่ peanut butter ลงไปครับ พร้อมๆกับเนยเลยนะครับ คนให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันครับ แล้วก็ตามด้วยครีมครับผมช็อกโกแลตตัวนี้นะครับก็จะเป็นช็อกโกแลตที่มีรสชาติของ peanut butter นะครับซึ่งเราจะมาใช้เป็นไส้ของมาการองและแน่นอนก่อนที่เราจะบีบเพื่อให้เป็นไส้นะครับเราจะต้องคอยให้ช็อกโกแลตเนี่ยเย็นตัวลงก่อนครับในระหว่างที่ไม่เย็นเนี่ยเขาจะเหลวเกินไปนะครับเราจะพักเขาให้ให้เย็นตัวลงนิดหนึ่งนะครับใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีนะครับ มาการอง อีกตัวหนึ่งก็เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะพักมาการองให้เย็นนะครับชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นแบบนี้จะผสมสีแดงลงไปนิดนึงแบบนี้ไม่ต้องมีสีอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับไส้ของพลเย็นลงแล้วนะครับผมเอาใส่ถุงบีบครับจะได้ทำงานง่ายๆครับเอาละละบีบลงไปบนมาการองนะครับเดี๋ยวผมเหลือตรงกลางไว้เล็กน้อยนะฮะเอาไว้ใส่แยมครับ แล้วเราก็บีบแยมลงไปตรงกลางนะครับ ที่เหลือเราก็เอามาการองที่ฝาเท่าๆกันนะครับ ปิดลงไปเป็นคู่แบบนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพลใช้ฝาสีหนึ่งฐานสีหนึ่งประกอบกันนะครับมาการองขนมที่กำลังเป็นที่ฮิตราคาสูงทีเดียวนะครับทำได้ไม่ยากเลยลองทำกันดูนะครับและนี่ก็คือมาการองช็อกโกแลต พี บี เจ ครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเมนูในรายการพลพรรคนักปรุง ถ้าแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดเมนูของเรานะครับ สามารถกด Subscribe รายการเราได้นะครับ กดตรงนี้เลยครับ